ชั้นใหม่ผู้สังกัด14ผมกอง14
เรากินเพื่ออยู่ เรากินเพื่ออยู่ ต่อสู้การศึกษาหวังต่อสู้การศึกษาเพื่อ
อ๋อฝากดูแลนกที่บ้านด้วยครับ แล้วก็ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
แล้วก็คิดถึงเพื่อนที่โรงเรียนทุกคนนะครับ ทั้งครูอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆและพี่ๆนะครับ ก็ เดี๋ยวปิดเทอมเมื่อไหร่เจอกัน
คิดถึงครอบครัวที่บ้านนะครับ
คิดถึงนะครับน้องทุกคนนะครับไว้เจอกันครับ
และคิดถึงคนในครอบครัวนะครับ
คิดถึงพ่อแม่น้องพี่ที่สงขลานะครับ
ข้าวโรงอาหารก็ร่อยเลยครับ แต่มันคงไม่ได้ร่อยเท่าฝีมือแม่คิดถึงแม่นะครับ
อยู่ที่นี่สบายดีครับ เดี๋ยวขึ้นบกแล้วรีบโทรไปหานะครับ
คือบอกคิดถึงแม่นะครับ ถ้าผมเรียนจบแล้วผมจะกลับไปบวชให้ครับ
คิดถึงทุกคนนะครับ รักนะครับจุ๊บว่ะ
ครับก็สบายดีครับบอกเลยว่าอาหารการกินดีมากครับได้ออกกำลังกายทุกวันครับก็อยากจะบอกว่าคิดถึงครับ
ที่บ้านมันต้องเป็นห่วงนะครับ ผมอยู่ได้ครับสบายดีครับ
คิดถึงเตียงนุ่มๆที่บ้านแล้วครับ
คิดถึงเสมอ แม้ไม่ได้เจอทุกวัน เส้นทางที่ห่างไกลกัน นั่นมันไม่ใช่ปัญหา กายอยู่หนใด หัวใจไกลทุกเวลา อาบน้ำกินข้าวกินปลา เหมือนว่าเราอยู่ด้วยกัน